สวัสดีครับพบกับ realme GT Neo 3T นะครับ เป็นรุ่นต่อจาก GT Neo สอง นะครับ รุ่นนี้ก็เน้นเกมเลยครับ คือสเปคแรงจอสวยชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่กระเป๋าฉีกจนเกินไปนะครับ แค่ หมื่นสองพัน มีทอนนิดหน่อย ตัวนี้มีของในกล่องคือคู่มือการใช้งานนะครับ มีเคสแถมให้เหมือนเดิม มีสายชาร์จ ยู เอส บี Type C แล้วก็มี wall charge ให้นะครับ อย่างที่บอกคือเขาอัปเกรดการชาร์จเนาะจาก หกสิบห้า เป็น แปดสิบ วัตต์เนาะ ก็ถือว่าชาร์จเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้มากับหน้าจอ AMOLED E โฟร์ ขนาด หกจุดหกสอง นิ้วนะครับ จะเห็นว่าเป็นขนาดที่ใหญ่พอสมควรเลย คมชัดสว่างแล้วก็แสดงผลที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ มุมมองการแสดงผลดีมากๆ แล้วก็เป็น panel เรียบด้วยก็เหมาะกับดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆ สามารถดูหนังได้นะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าสว่างคมชัดอย่างที่บอกเลย รองรับ Netflix อาร์ วัน เอช ดี นะครับ แล้วก็ YouTube ที่ เอช ดี อาร์ เนาะ ก็สามารถดูหนังได้แบบเต็มอิ่มเต็มตากันไปเลย ตัวนี้ก็สามารถปรับการแสดงผลต่างๆนะครับ ก็จะมีตัว Optimizer เนาะ พวกภาพวิดีโออะไรต่างๆ แล้วก็สามารถปรับการแสดงผลสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ได้นะครับ แล้วก็มีพวก Eye Care ต่างๆ ที่เป็นตัวถนอมสายตา ตัวบอดี้ก็ถือว่าค่อนข้างบางนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อแค่ ยู เอส บี Type C เนาะ ลำโพงยังคงเป็นสเตอริโอคู่บนล่างเหมือนเดิม แล้วก็มีปุ่มกดอะไรต่างๆ ฝาหลังเป็นฝาหลังคล้ายกระจกนะครับ ตัวนี้มีสองสีให้เลือกก็คือสีดำแล้วก็สี Racing Yellow ที่เป็นสีโดดเด่นของเขาเนาะ แต่สีดำก็สวยดีนะครับ ปุ่มซ้ายบนก็คือกล้อง Triple Camera หกสิบสี่ ล้านพิกเซล การใช้งานก็ไม่ได้ต่างจาก realme รุ่นอื่นๆนะครับ ตัวนี้มากับ Android สิบสอง ครอบด้วย realme ยู ไอ สามจุดศูนย์ จะเห็นว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างลื่น แล้วก็มีพวกแอปพลิเคชันติดมากับตัวเครื่องเยอะทีเดียว ลงแอปผ่าน App Market แล้วก็ Play Store เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถ Optimize เครื่องตัวการใช้งานต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะเลย มี RAM Expansion ได้สูงสุด สิบสาม กิกก็คือ แปดบวกห้า นั่นเองนะครับ ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มีฟีเจอร์ Gesture and Motion ต่างๆ ก็มีเหมือนเดิมนะครับ สามารถเปิด สอง หน้าจอได้แบบเป็น floating หรือแบบครึ่งจอแบบ basic เขาก็มีให้ใช้งานเหมือนกัน อันนี้ใช้ไม่ยากนะครับ มีเมนูให้ใช้งาน มีเมนูสอนให้ใช้งานด้วย ก็รองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี Dual SIM นะครับ รองรับ Wi-Fi หก เวอร์ชันเกือบล่าสุดเนาะ Bluetooth ห้าจุดสอง แล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี ด้วย ตัวนี้ก็สามารถใช้งานทั่วๆไปได้นะครับ รองรับ ห้าจี ทุกเครือข่าย Wi-Fi ก็สามารถจับเป็น Wi-Fi หก ซึ่งความเร็วจะเยอะกว่า Wi-Fi ห้า อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคเลย เกมผมลอง test กับ Diablo Immortal นะครับ ก็ปรับสุดเลย เปิด หกสิบ เฟรมด้วยนะครับ ก็สามารถเล่นได้ค่อนข้างดีเนาะ อันนี้เขาใช้ชิป Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ดังนั้นในเรื่องของ performance ผมไม่ค่อยห่วงอยู่แล้วนะครับ ก็เพราะว่ามันเล่นพวกเกม เอ เอ ได้หมดเลย อย่าง Free Fire Black Desert Mobile ต่างๆ เล่นได้ไม่มีปัญหานะครับ คะแนน AnTuTu Test ได้ประมาณ หกแสนแปดหมื่น นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากนะครับสำหรับรุ่น Mid Tier ใช้ชิป Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ แรม แปด นะครับ ส่วนเมมจะใช้ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง เทียบเท่า Flagship เรื่องของกล้องเขามากล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลแบบ Triple Camera มี Ultra Wide นะครับ ฟีเจอร์ต่างๆก็ครบ ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นให้เลือกใช้งานค่อนข้างเยอะทีเดียว คุณภาพรูปถ่ายผมว่าค่อนข้างดีนะครับ กับมือถือประมาณนี้นะครับ หมื่นกลางๆอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าต้องการกล้องที่ดีกว่าคุณก็เล่น Realme เก้า Pro Plus นะ ก็จะมีให้ตัวเลือกค่อนข้างเยอะ แต่ตัวนี้เขาเน้นสเปค เน้นเกม ดังนั้นกล้องที่ให้มาถือว่าโอเคแล้วนะครับ กับสเปคประมาณนี้ ถ่ายกลางคืน ถ่าย indoor ถ่าย outdoor ได้หมดเลย เอาล่ะสำหรับ realme GT Neo 3T ก็เป็นรุ่นที่คุ้มมากนะครับ ในงบประมาณ หมื่นสองพัน บวกลบ ตัวเลือกเนี่ยจริงๆมันมีตัวเลือกเยอะ แต่สเปคมันไม่เท่านี้นะครับ คือสเปคดีกว่าชาวบ้านเลย ทั้งเรื่องของหน้าจออย่าง Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ เอง เรื่องของกล้องก็ถือว่าโอเคไม่ขี้เหร่นะครับ ชาร์จ แปดสิบ วัตต์ แล้วก็ลำโพงคู่ด้วย คือ เรื่องของ performance เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันคุ้มเกินราคาไปเยอะนะครับ ในช่วงที่ชิปกำลังขาดตลาดมือถือกำลังแพงเงินเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถจับต้องได้ในราคาที่ไม่กระเป๋าฉีกจนเกินไป แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไป นี่แหละครับ ก็เป็นรุ่นที่คุ้มมากๆสำหรับ realme GT Neo 3T นะครับ ก็วางจำหน่ายผ่าน Lazada แล้วราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปซื้อได้เลยเนาะ วางจำหน่ายแล้วครับ